เอาละครับเต้ยครับได้เวลาเปิดท้ายรถ
เปิดท้ายรถฮะ
ฮึบ
ฮึบ
นี่ฮะไม่เห็นทะเบียน นี่อันนี้เฮ้ยอันนี้คือเซตมาให้พี่ดูหรือว่า
อันนี้คือมีอยู่แล้ว
มันอย่างนี้อยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ เพราะผมจะเป็นรองเท้าเก็บไว้เยอะมาก
1 2 3 4
ใช่
5มีคู่ไหนที่ดูไม่ได้หรือดูได้เท่านี้
ดูได้หมดเลยครับ ดูได้หมดเลย อันนี้ก็เป็น
5
ASICS หมดเลย อันนี้จะเป็นรองเท้าใส่เล่น
โอ้
ใส่แบบเดิน sport style
เอ๊ะอันนี้
นี่อันนี้เหมือนจะเป็นความลับเนาะ
โอเค
แต่มันก็ไม่ความลับหรอกทุกคนมีหมด
นี่อะไรวะ
<laughs> นี่ไงตัวสวย
อ๋อ
เพราะอันนี้จะเป็นรุ่นแรกครับ รุ่นแรก
เอ๊ะ
นี่ตัวสวย
เราใช้คำว่าตัวสวยป่ะ
ใช่ มันขาวอยู่เลยไง เลยต้องเอาเก็บไว้ในถุงหน่อย
Metaspeed Sky 1ถูกป่ะ
อันนี้ plus ครับ
อ๋อ plus อ๋อ
อันนี้ plus
FlyteFoam Turbo นี่ครับเดี๋ยวเราชูตรงนี้เนาะทีนี้ขอ
ไว้ท้ายรถ
rotation ไว้เธอรถ
ได้เลย
นี่ ขอเป็นรองเท้าที่
ที่
ซ้อมใช้เยอะสุด
ใช้เยอะสุดเหรอ ผมว่าคู่นี้ใช้เยอะสุด
โอ้ นะ
ดูความเก่า ดูความขลัง แต่บอกได้เลยว่าใช้มา2 ปีแล้วยังแบบยังทนมาก
โอเตอร์ใช้11เหรอ
ๆ ใช่ครับ
โอ้
ใช่ ดูพื้นยังอยู่เลย พื้นยังดีมาก
อันนี้คือสำหรับวันอะไร
สำหรับวัน continuous run
อื
<coughs> LSD ใช่ครับ
Continuous Run or LSD เนาะ
ใช่ครับ
ใครงงสับไปดูย้อนหลัง
ใน EP แรกหรือเปล่า
ใน EP 2
สอง EP <laughs> แรก
EP แรกนะ อันนี้คือ Continuous Run นะ
ใช่ ครับ คือรุ่น Super Blast
character มันพูด 3-4 คำว่ามันคือยังไง character
Character เหรอครับ นุ่ม เด้งแล้วก็ นุ่มเด้ง นุ่มเด้ง นุ่มเด้งดีอ่ะ
No carbon
<laughs> มันดีอ่ะ no carbon เราควรซ้อม no carbon ครับ
เราควรซ้อม no carbon นะ
ใช่
100% ใช้ no carbon เท่าไหร่
โอ้แทบจะ 80 เลยครับ คาร์บอนจะมี 80 85 85 แล้วกัน คาร์บอนจะมีผลช่วงท้ายๆใช่
โอเค คู่ต่อไปที่เราจะแนะนำคือ
คู่ต่อไปคู่นี้ก็จะมีผลครับ Magic Speed
พี่ขอนี้
2 3 3
Magic Speed 3 นะครับ FlyteFoam Blast Plus นะครับ
Speed 3 ใช
แล้วก็ไม่มีแผ่นเนาะมีแผ่นไหมมี
่ ใช่ มีตัวนี้มีคาร์บอน
แผ่นคาร์บอน อันนี้เราใช้ทำอะไรครับ
อันนี้จะเอาไว้ใช้แบบ Speed Work ด้วย
Speed Work
ใช่ครับ Speed Work
ก็วันทำความเร็วพัน
วันทำความเร็ว แล้วก็วันพันอะไรแบบเนี้ยใช่
คูณ10
ใช่ครับ
330
ใช่ครับ ใช่ใช่ <laughs> เพิ่งทำมาคุยได้ละทำได้ทำได้
สุดยอด <laughs> โอเค คู่ที่ 3 ครับ
<laughs> ครับ คู่ที่สามจะเป็นคู่ จริง ๆ ผมถ้าไม่มีถ้าอย่างคู่นี้ยังไม่มานะ ก็จะเป็นคู่ตัวนี้แหละ Sky หรือเปล่าไม่แน่ใจ Sky หรือ Edge จำไม่ได้
เอ็ด
Edge รุ่นแรก
เอ็ดหรือสกายไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับ
มันเขาไม่ได้เขียนไว้อ่ะ
ใช่รุ่นแรกมันจะดูยากมากเลย
โคตรยากอ่ะ
รุ่นแรกดูยากมากๆเลย เราเลยจะไม่รู้ว่ามัน Sky หรือ Edge
อันนี้ไว้สำหรับแข่งใช่ไหม
อันนี้เอาไว้สำหรับลง tempo ครับก็คือ Fast Continuous Run
อ๋อ อ๋อ Fast Continuous Run เนาะ
ใช่ก็คือเราจะลงคู่ที่เราใช้แข่ง
อ๋อ
อืม
โอเคเพื่อให้เขาเพื่อให้มันไม่
ใช่ เพื่อให้มันคุ้นเคยกับความเร็วนี้ที่เราจะวิ่ง
อ่า โอเค
ใช่ครับ
อ่ะคู่ต่อไป
คู่ต่อไปเป็นคู่นี้ครับ Nova Blast 3 เป็นคู่ที่เอาไว้เข้ายิมฟิตเนส
อ๋อ
circuit ต่างๆ
แล้วมันไม่แบบว่า เด้งแบบ weight เด้งอะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ
ไม่เด้งไม่เด้งครับ ผมรู้สึกว่ามันมั่นคงสุดแล้วส่วนใหญ่ถ้าเป็นตระกูล ASICS มันจะแบบมันจะเป็นเรือครับ
อ่าโอเค
ใช่ ก็เลยตัวนี้คิดว่ามันมั่นคงสุดละ
อ่า
ครับ
ทีนี้ แล้วคู่สุดท้าย
แล้วก็คู่สุดท้ายคู่นี้ครับ ในการ Recovery ทุกๆวัน หลังหลังวิ่งเสร็จ อาจจะเลอะหน่อยนี่มันจริงมาก ๆ เลย เห็นไหมไม่มีการทำความสะอาด
เฮ้ยก็สะอาดสะอาดอ๋อนี่มันถอดได้ด้วย
<laughs> อืม ใช่ครับใช่ถอดทำความสะอาดถอดล้างได้
ถูกไหม อ่าไหนลองโชว์ถอด
นี่
โอ้
เราจะได้เห็นว่ามันแบบมันนุ่มขนาดไหน
คู่นี้แบบพี่เห็นหลายคนใช้อะแบบว่าพวก
นุ่มมาก
elite อะไรเงี้ยที่แบบ Recovery
สบายสบายมากในการแบบเราวิ่งเสร็จแล้วเราใส่คู่นี้ตลอดในชีวิตประจำวัน
อ๋อวิ่งเสร็จแล้วใส่คู่นี้เลย
ใช่ใช่คู่นี้แทบจะใช้แบบ 80% 90%เยอะสุด
เยอะสุด อ๋อ
ในการแบบใช้
และคู่สุดท้ายจริงๆก็คือคู่ที่จะเอาไปลอนดอน
คู่นี้ครับลอนดอน
ลอนดอนมาราธอน
ครับ
นะ เห็นนะเราค่อยหมุนหนึ่งรอบหมุนตัวหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบ นิยามของคู่นี้
เด้ง เบา แรง
ถ้าวันสดสด100%เหมือนกัน
ฮะ
ลงแข่งมาราธอนระหว่างสกายพลัสกับไอ้คู่เนี้ย คู่ไหนเร็วกว่า
สดๆเหมือนกัน ผมว่าคู่นี้มัน firm กว่า ผมว่ามันมีความแบบ พอจุดจุดหนึ่งที่แล้วมันเร็วแล้วมันเหมือนมันโฟมมันขยี้อ่ะมันดีดกว่า
มันดีดกว่า
ผมว่า เท่าที่ผมใช่เท่าที่ผมโดนมาวัน
อ๋อ firm กว่าด้วย
10K อ่ะ
ว่าเราวิ่งสามไง pace สาม
<laughs>
ใช่ไหมพอไปถึงจุดที่เร็วมากๆเนี่ยมันจะเจอแผ่น
ใช่ มันจะเจอแผ่นแล้วมันแบบเด้งกลับทำให้ความยาวก้าวเราก้าวยาวมากขึ้น
อืม
เพราะวันนั้นผมก็ดู cadence ก็น่าจะประมาณ150ได้ครับ
เฮ้ย150
เอ้ยไม่ใช่ไอ้ยความยาวก้าวพูดผิด
อ๋อความยาว 9เมตร 50
ความยาวก้าวใช่เมตร 50เฉลี่ยนะครับเฉลี่ย
โอ้
ใช่ จริง ๆ มันควรยาวกว่านั้น
ก็
จะ ต้องไปฝึก
สุดท้ายก็จะใช้คู่นี้ไปลอนดอนมาราธอน
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวถ้าเราไปเจอกันลอนดอนนี้เราอาจจะแบบมี recap ไอ้นี่หน่อยเนาะว่าเฮ้ยมันยังไงกับคู่นี้
ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมก็เอาคู่นี้ไป Fast Continue Run ก็จะน่าจะได้ความรู้สึกที่มันแปลกใหม่มากขึ้น
แล้วก็ติดตามเพจ ชื่อว่า
ฝากติดตามเพจชื่อว่า TPK Runderful ครับผม แล้วก็ YouTube เต้ยเว้ยเฮ้ย
ได้เว้ยเฮ้ย
เต้ยเว้ยเฮ้ย <laughs> แล้วก็ฝาก
วันนี้
Runner Journey ด้วยนะครับผมใน EP นี้
โอ้ขอบคุณ โอเค
ใช่
ขอบคุณมากครับขอคำสุดท้ายเลย
คำสุดท้าย
Runner Journey
Runner Journey
โอเค ขอให้ได้ PB นะครับ sub 3เจอกัน
เจอกันครับ